สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วิชาคณิตศาสตร์วันนี้นะคะ เราจะมาพบกันในเรื่องของ การเรียงลำดับเศษส่วนและจำนวนคละนะคะ เราก็จะใช้ความรู้เกี่ยวกับการเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ การเปรียบเทียบจำนวนคละที่เราเรียนมานะคะ มาใช้ในเรื่องการเรียงลำดับเศษส่วนและจำนวนคละเช่นกันค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ การเรียงลำดับเศษส่วนและจำนวนคละนะคะ อย่างเช่นข้อนี้นะคะ ให้โจทย์มาเศษ2ส่วน3เศษ5ส่วน6เศษ7ส่วน12ให้เรียงลำดับจากน้อยไปมากนะคะ เวลานักเรียนทำ นักเรียนก็สังเกตคล้ายกับการเปรียบเทียบเศษส่วนและจำนวนคละโดยทั่วไปนะคะ ถ้าในกรณีนี้เนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นเศษส่วนทั้งหมดนะคะ ซึ่งเศษส่วนนี้ จะเห็นว่าตัวส่วนนะคะในแต่ละตัวเนี่ยมันไม่เท่ากันเลย ตัวหนึ่งเป็น3 ตัวหนึ่งเป็น6 ตัวหนึ่งเป็น 12 ดังนั้นนะคะในการเปรียบเทียบเศษส่วนหรือเรียงลำดับเศษส่วนนะคะ ที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะ จะสรุปได้ว่าใช้วิธีทำให้เศษส่วนทุกจำนวนเนี่ยมีตัวส่วนเท่ากันก่อนแล้วค่อยพิจารณาจากตัวเศษ ก็คล้ายๆกับการเปรียบเทียบเศษส่วนนั่นเองนะคะ ดังนั้นเราก็จะต้องทำเศษส่วนทำส่วน ตัวล่างนะคะให้มันเท่ากันก่อน โดยจะทำให้มันเท่ากับตัวใดตัวหนึ่งนะคะ ในที่นี้โดยส่วนใหญ่แล้วเขาจะทำให้เท่ากับตัวที่มากที่สุดใน เศษส่วนที่กำหนดมาให้นั้น เพราะนั้นในที่นี้ก็คือทำให้เท่ากับ 12 3 นะคะ ส่วน 3 สามารถทำให้เท่ากับ 12 ได้ และส่วน 6 ก็สามารถทำให้เท่ากับ 12 ได้เช่นกันนะคะ ดังนั้นเราก็จะเอาเศษ2ส่วน3ตัวนี้นะคะ มาบรรทัดต่อไปเลย เราจะเอาเศษ2ส่วน3ตัวนี้มาคูณ ในที่นี้ 3 ต้องคูณกับ 4 นะคะ ถึงได้ผลลัพธ์เท่ากับ 12 เพราะฉะนั้นถ้า 3 คูณ 4 ตัวส่วนตัวเศษข้างบนก็ต้องคูณ 4 เช่นกัน ดังนั้นจะได้ผลลัพธ์ออกมา 2 คูณ 4 เท่ากับ 8 นะคะ ก็จะได้เศษ8ส่วน12 คือเศษส่วนใหม่นะคะ เศษส่วนนี้ จะได้เศษส่วนใหม่คือเศษ8ส่วน12 นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเศษ5ส่วน6ตัวนี้เราก็จะทำเศษ5ส่วน6ตัวนี้ให้มีส่วนเป็น 12 เช่นกัน เราก็เอา 6 นะคะ 6 ต้องคูณด้วย 2 ถึงมีผลลัพธ์เท่ากับ 12 นะคะ ดังนั้นคูณด้วย 2 ทั้งบนและล่าง เมื่อคูณเสร็จก็จะได้ผลลัพธ์เท่ากับเศษ10ส่วน12 นั่นเองนะคะ ก็จะได้ตัวนี้นะคะ เศษ10ส่วน12 เมื่อเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนมาสังเกตเลยค่ะ ตัวส่วนของมัน 3 ตัวนี้ เป็นเศษส่วนเป็นตัวส่วนที่เท่ากันแล้ว ดังนั้นเราพิจารณาตัวบนนะคะ ให้เรียงจากน้อยไปมาก เพราะนั้นตัวที่น้อยที่สุดก็คือตัวนี้ ก็คือเศษ7ส่วน12นะคะ เศษ7ส่วน12 เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ตัวที่น้อยรองลงมาก็คือเศษ8ส่วน12 แต่เศษ8ส่วน12 ตัวนี้เนี่ยมาจากเศษ2ส่วน3 เราจึงเอาเศษ2ส่วน3มาเขียน โอเคไหมคะ เอาเศษ2ส่วน3มาเขียน และหลังจากนั้นเมื่อเสร็จแล้วตัวสุดท้ายคือเศษ5ส่วน6นะคะ ก็มาเขียน อันนี้คือการเรียงลำดับจากน้อยไปมากนั่นเองนะคะ ทำได้โดยวิธีการแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูการเรียงลำดับในลักษณะที่มีเศษส่วนด้วย มีจำนวนคละด้วยนะคะ ว่าเราจะทำอย่างไร อันนี้ขึ้นอยู่กับไหวพริบของนักเรียนในแต่ละคนนะคะ ว่าจะมีวิธีการขั้นตอนการทำอย่างไร โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่ครูสอนเนาะ ครูก็จะพยายามบอกกับนักเรียนว่า ในเมื่อมันมีจำนวนคละมาแล้วเนี่ย เราก็ทำตัวเศษส่วนเนี่ย เราลองดูซิว่ามันเป็นเศษเกินไหม ถ้าเป็นเศษเกินเนี่ย เราสามารถทำเป็นจำนวนคละได้นะคะ ในที่นี้เศษ8ส่วน3เป็นเศษเกิน เพราะว่าตัวเศษมากกว่าตัวส่วน ดังนั้นเราสามารถทำเป็นจำนวนคละได้นะคะ เพราะฉะนั้นจากเศษ8ส่วน3นี้นะคะนำมา ทำเป็นจำนวนคละก็จะได้ว่าเอา3ไปหาร8นะคะ 3หาร8ได้2ครั้งนะคะ แล้วเหลือเศษ2ดังนั้นจึงได้ นี่ค่ะ ได้จำนวนคละออกมาคือ2เศษ2ส่วน3นั่นเองนะคะ คือ ของตัวนี้2เศษ2ส่วน3นะคะ ในตอนนี้นะคะ เมื่อเราได้เป็นจำนวนคละทั้ง3ตัวแล้วนะคะ เราก็จะมาดูในลำดับถัดไป นั่นก็คือครูจะให้ดูตัวจำนวนนับ ก็คือตัวที่อยู่ตรงกลางระหว่างเศษส่วน แต่เผอิญ3ตัวนี้เป็นเลข2เหมือนกันทั้งหมด จึงใช้ไม่ได้ เราจึงต้องมาดูเศษส่วนแทน ดังนั้นเราก็จะมาดูเศษ2ส่วน3 เศษ5ส่วน6 และเศษ13ส่วน8นะคะ ในที่นี้เราก็ทำส่วนให้เท่ากันก่อนนะคะ เศษ2ส่วน3นะคะ ก็เอาไปทำ ส่วนให้เท่ากันนะคะ ในที่นี้เราจะทำส่วนให้เท่ากับ18 ดังนั้นเศษ2ส่วน3นะคะ เราก็จะเอามาคิดในบรรทัดนี้นะคะ ว่าเศษ2ส่วน3เนี่ย เอา6ไปคูณนะคะ เพราะ3คูณ6เท่ากับ18 มีส่วนเป็น18 เมื่อคูณเสร็จก็จะได้เศษ12ส่วน18ออกมานะคะ คือตัวนี้นะ ได้เศษ คูณ 6 เนาะ ได้เศษ 12 ส่วน 18 ออกมานะคะ ต่อไปตัวนี้นะคะ เศษ 5 ส่วน 6 เราเอาอะไรไปคูณคะ เศษ 5 ส่วน 6 แล้วก็เอา 3 ไปคูณเพื่อต้องการส่วนให้เท่ากับ 18 ก็ได้เศษ 15 ส่วน 18 ต่อมานะคะ เราก็มาสังเกตต่อค่ะ ว่าตอนนี้ตัวส่วนของเราทั้ง 3 ตัวนี้เท่ากันแล้วนะคะ เราเปรียบเทียบตัวบนค่ะ ตัวบนนะคะ ในตอนนี้ตัวบนคือ 12 13 15 นะคะ เราก็เปรียบเทียบเลยค่ะ จากมากไปน้อย มากสุดก็คือ 15 เราก็ย้อนกลับไปค่ะว่าเศษ 15 ส่วน 8 เนี่ย มันมาจาก 2 เศษ 5 ส่วน 6 นั่นเองนะคะ ก็คือเรียงจากมากไปน้อย ตัวแรก ต่อไปนะคะ รองลงมาก็คือตัวนี้นะคะ เศษ 13 ส่วน 18 มาจาก 2 เศษ 13 ส่วน 18 แบบนี้นะคะ และอันสุดท้ายก็คือเศษ 12 ส่วน 18 ก็มาจากเศษ 8 ส่วน 3 เราก็มาเขียนตรงนี้นะคะ แบบนี้ก็ได้เรียงลำดับเรียบร้อยแล้ว นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะ ว่า เวลาที่นักเรียนเอามาตอบตรงด้านล่างที่สุดตรงนี้เนี่ย นักเรียนจะต้องเอาครูขอลบออกก่อนเพื่อให้มองเห็น นักเรียนจะต้องเอาสิ่งที่เขากำหนดมาให้นะ ทั้ง 3 ตัวนี้เอามาเรียงกันนะคะ เอามาเรียงในบรรทัดล่างสุดนี้นะคะ ล่างสุดเลย เพราะฉะนั้นไม่ว่านักเรียนจะเอาอะไรไปคูณได้ผลลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่อะไรยังไงก็ตามนะคะ ใน2ตัวนี้ยังไงนักเรียนก็ต้องยึดคงโจทย์นี้เอาลงมาเขียนแบบเดิมในลักษณะแบบนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย เนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ว่าขอเน้นย้ำนะ ไม่ว่านักเรียนจะเนี่ย อย่างเช่นเศษ2ส่วน3เนี่ยนะคะ นักเรียนเอา 6 ไปคูณได้เศษ 12 ส่วน 18 แต่เราไม่เอาเศษ 12 ส่วน 18 นี้มาตอบนะ เราไม่เอานะคะ เราจะเอาโจทย์ที่เขากำหนดมาให้ด้านบนเท่านั้นที่มาเรียงลำดับนะคะ โอเคเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ แบบฝึกหัดอยู่ในหน้าที่ 15 เป็นแบบฝึกหัดที่ 6.12 นะคะ 6.12 นี้ให้นักเรียนเรียงลำดับจะมี 2 ข้อใหญ่ คือให้เรียงลำดับจากมากไปน้อย 4 ข้อ และเรียงลำดับจากน้อยไปมากอีก 3 ข้อนะคะ ซึ่งเดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างข้อ 1 นะคะ ข้อ 1 เช่น เศษ 11 ส่วน 24 เศษ 5 ส่วน 4 เศษ 7 ส่วน 8 เศษ 16 ส่วน 48 ในที่นี้คุณครูจะขอทำส่วนให้เท่ากันนะคะ ซึ่งจะเห็นว่าตอนนี้ตัวส่วนของแต่ละอันเนี่ยยังไม่เท่ากันเลยนะคะ ดังนั้นครูจะขอทำให้มีส่วนเท่ากับเป็น 48 เลยแล้วกันนะคะเริ่มจากตัวแรก 24 คูณกับอะไรเท่ากับ 48 เพราะนั้น 24 คูณ 2 ลองคูณ 2 ก็จะได้เศษส่วนใหม่ออกมาคือเศษ 22 ส่วน 48 ขอเปลี่ยนสีหน่อยนะคะ เศษ 22 ส่วน 48 โอเคนะคะ ต่อไปตัวถัดไป 4 ต้องคูณกับ 12 นะคะ 12 4 48 เพราะนั้นเมื่อคูณเศษ 5 คูณ 2 ได้ 60 ส่วนด้วย 48 ต่อไปนะคะ 8 คูณกับอะไรได้ 48 8 คูณ 6 นะคะคูณทั้งเศษและส่วน 7 5 3 5 7 6 42 ส่วนด้วย 48 นะคะ ตัวนี้ก็ยังคงเดิมตัวสุดท้าย ต่อไปนักเรียนก็มาสังเกตนะคะ ตอนนี้ตัวส่วนเป็นไงคะ เท่ากันหมดแล้วคือ 48 เราไม่ไปสนใจมันแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะมาสนใจตัวที่อยู่ด้านบนของมันนะคะ ก็คือตัวเศษ 22 60 42 และ 16 นะคะ เอามาเรียงลำดับจากมากไปน้อยนะคะ ให้เรียงจากมากไปน้อย ดังนั้นนะคะ เรียงลำดับจากมากไปน้อย นักเรียนก็เริ่มเลย มากสุดก็คือตัวนี้นะคะ เศษ 60 ส่วน 48 ซึ่งเศษ 60 ส่วน 48 เนี้ยเราไม่เอาไปเขียนเลย เราย้อนกลับมาดูก่อน มันคือเศษส่วนนี้ เราก็มาเขียนเศษ 5 ส่วน 4 ทันไหมคะ แล้วก็ขีดค่าทิ้งไว้ซะ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เอาตัวเดิมมาเขียนซ้ำอีกนะคะ ต่อไปน้อยลงมา ตะกี้ 60 ต่อไปน้อยลงมาก็คือตัวนี้ 42 เศษ 42 ส่วน 48 ก็มาจากเศษ 7 ส่วน 8 ก็เขียนเลยค่ะ เศษ 7 ส่วน 8 แล้วก็ค่าทิ้ง ต่อไปรองลงมาก็คือเศษ 22 ส่วน 48 มาจากเศษ 11 ส่วน 24 และตัวสุดท้ายเห็นไหมคะ ก็คือเศษ 16 ส่วน 48 นั่นเอง เรียงแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนักเรียนก็จะต้องฆ่าทิ้งหมดทุกตัวอย่างเงี้ย ก็คือเป็นการป้องกันว่า นักเรียนเอามาเขียนแล้วนะ จะได้ไม่ต้องไปสังเกตซ้ำสังเกตเพิ่มเติม โอเคนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูฝากงานไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ